อันนี้เต้นนะคะพุลซีเต้นฝั่งนี้ก็จะเป็น ของสีเหลืองนะคะสีเหลืองอะไรเป็นกองกลางกองอำนวยกลางอ่า จะเป็น อ่าพวกไม่ต้องไม่ใช่น่ากินน่าอยากนะคะอันนี้ก็เป็นสีเหลืองอันนี้เวทีแบบ อ่าผู้ภาคพิธีกรนะคะพี่น้อง อ่าแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นของสีเขียวนะคะ สีเขียวคนละสีเต็นด้วยกันพี่น้องแบ่งน้ำแบ่งถังน้ำแข็งเท่ากันนะคะแล้วก็ อันนี้สนามฟุตบอลนะคะ สนามฟุตบอล นี่อันนี้ก็จะเป็นสนามบัลเล่แล้วก็ตะกร้อนะคะพี่น้อง แล้วก็ลานด้านหน้าเนี่ยสิเพิ่นปูผาแสลมหน่อยเพราะว่า อ่า จะประกวดลีดประกวดหยังนะคะพี่น้อง ฝั่งนี้นะคะ อันนี้รถพี่จุนมาแล้วนะบ่าวผู้ไทยนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะนี่ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ตั้งอ่าสีต่างๆนี่ก็พากันซ้อมดีดแบบแข็งขันเลยพี่น้องสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะ พี่จุนมาหอดแล้วนะคะมาไล่สดมาแรงนะคะ ไลฟ์ก่อนนะคะแต่ว่างานจริงเราพรุ่งนี้นะคะงานจริงเราพรุ่งนี้เด้อ แม่อยู่นะเพิ่นจัดสถานที่เบิดเหมือนได้สวัสดีพี่จุนนะคะพี่จุนอยู่สีไหนคะ
ยังไม่จับเลยครับ
เอาหัวแป้งหรอแม่ แป้งหรอบ่
จุดแล้วพอไปเด้
บ่ โอ้ยมาจับเด้ออยู่สีไหนเนาะ ไอ้ข่อย
โอ้ได้ไหมครับ
นี่สวัสดีค่ะ ทีมงานสนามเสร็จแล้วนะเมื่อแรกเมื่อเพิ่นสิไล่สดบ่เมื่อแรกเบิ่งนั่น
แมนแมนครับ
นี่นะคะ
เอา จานพูดไปใส่
โอ้สวัสดีนะคะว่ากินอย่างนี้
ถามพ่อตะเวียนเวียนผม
คนละฟิวเฮ้ยเป็นคนไม่กินเหล้ากินเบียร์บ่
อย่านั่งอย่านั่ง
โอ้ย
น้ำยานั่งครับน้ำยานั่ง
แม่สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
มีเขาวกินบ่ครับ
อ๋อมีเขากินบ่ครับว่าซั่นแม่ก็สิมีอยู่ตัวเนาะ
กำลังเฮ็ด
ก็สิมีกินอยู่ตัวเนาะพวก
ไปปลุกเอาสาผู้เดียวนี่
โอ้ทาผู้เดียวไม่
สาผู้เดียวเนี่ย
เอาลอยงานผมไปเช่าตลอดมีงานเดียวแล้วมาปลูกเอา
เออ
อะไรนะ
นี่
เดี๋ยวไปปลูกเอาอ่ะ
นี่ก็จะเป็นแม่ครัวกองกลาง มาสอบแม่ครัวกันนะแม่ครัวอยู่สีไหนเนี่ยเนาะ เจ๊ว่าแม่มีสีไหนอ่ะ
มาได้ได้สี
เมื่อได้สีบอกเอาอยู่สีเขียวเด้อ แม่เตี้ยอยู่สีไหนเจ้า มันมีสีบอกเอาเจ้ากับแม่ต้อมก็แยกกันกันเจ้าอยู่สีเหลืองเด้อสันน่ะแม่ต้อมแล้วอยู่สีเขียวเห็นแล้วว่าแล้วได้สีเขียวเด้ ไอ้หญิงแล้วก็สีได้สีเหลืองเลยไอ้หญิงน่ะแล้วไปตีบัลเล่เด้มือน่ะ มัวอันนี้เพื่อนเขาเห็นได้กินแรกนะคะพี่น้อง วันนี้มีเมนูอะไรคะ
แกง ไก่ใส่บักเขือกับผัดหมู
แกงไก่ใช่ไหมคะผัดหมูเลิศ
ผัดผัก
อาหารข้าว
อาหาร
เลิศเลิศกินนี่ไงเลยตักหลานกินโหลดเนาะแม่เนาะ
จ้า
เรียบร้อยนะคะ ได้กินนะคะพี่น้อง นี่ถ้วยฟงถ้วยโฟมนะคะกินแล้วก็ ทิ้งลงถุงดำได้เลยเพราะว่าถุงดำเรามีบริการอยู่ทุกจุดนะคะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ตำมะฮุ่งนี่ขาดไม่ได้ดอกพี่น้องนี่ตำมะฮุ่งนะคะ บริการทีมงานนะคะ ล่าสุดแบ่งหน้าที่กันเพื่อเก็บขยะแล้ว ปาด คือตะหักแท้เก็บหอดขยงขยะ น้องคอปเตอร์นะคะ นี่ น่ารักมาก เหนื่อยไหมคอปเตอร์
นะครับแต่ว่าต้องทำต่อ
เป็นยังไง นี่ เออเอาแบบสาดตาแค่นี้ก็พอแล้วได้แล้วนี่
มันมีเต็มเลย
มัน นี่ได้แล้วได้แล้วมีแค่นี้แหละหมดแล้วสะอาดแล้วนี่ โอเค หิวข้าวไหม หิวโอเคเดี๋ยวจะพากินข้าว
ส่งเปลี่ยน
นี่ ก็สมควรท่าน แข่งกีฬาสิเตะฟุตบอลเด้เพื่อนว่าพี่น้อง โอเคเอาไปกองกองไว้นี่ก็ได้ครับนี่ตรงนี่เออกับขยะกลางตรงนี้แหละเออ เกิดอยู่ดิพี่น้อง ในย้อนเติบอยู่ดิ นี่นะคะ นี่นะคะ โอเคทุกคนทำหน้าที่อันนั้นไฟประดับเพื่อว่าประดับไฟพี่น้องไฟประดับนะคะนี่ โอเค โอ้ยนี่จีเราอยู่สีเหลือง
ไอ้ผมได้สีแดงมา
บอมี่สีแดง
เอาผมนั่นเหรอ
เมื่อจุดเลยสีแดง
สีเขียว
เออเลยสีเขียว
มานี่
สีเขียว
สีเหลือง
สองคนเราอยู่สีเขียว
เออ
โอ้ยสีเหลืองก็บ่บอกหลายดอก
ผู้อยู่ในรถเป็นสีเหลือง
แสดงว่านี่จีได้สีเหลืองกันวะ
เราอยู่สีเดียวกันลูก
นี่ไอ้จุน แล้วก็
ย่า
ไอ้ย่าเออเพื่อนได้สีเขียว
เออมาเลย
เสือพระท่านได้แม่พระท่านได้เสือ
ขาพี่รถเนี่ย
นี่เรียบร้อยนะคะ
อุ้ย คนละสี เสือสี
เตรียมตัว
เลิศ
ต่อต่อ
เลยวันนี้
เลิศเลิศ
กันเลยดิ
เตรียมตัวมาเล่นกีฬาทุกอันเลย
พรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่
อะไรนี้ไหนเด้อฟูมึงอย่าเมาก่อนเด้
เบื่อ
เมื่อกิน กินเมื่อไหร่ช่วงนี้
ตีว่าเลยเป็นอยู่อ่ะ
เป็น
เลิศ
ผมยังไม่รู้จักนักนักกีฬาโรงเรียนซะแล้ว
ความหวังเราอยู่กับหนูนะ
แม่ พ่อแบบนี้ไหม ค่ะ
บ่ต้องบ่ต้องตบดอก
เซ็ตคือเดี๋ยวโจมเอาบ่โจมเอาบ่ไปเลย
เซ็ตก็กินแล้ว
แต่ว่าเหมือนเรื่องเขาไปยืดสินเลยก่อนนะ
นี่
มันเป็นยังไงแต่คิวกินนี่เรียบร้อยเด้
ยืดเส้นยืดสาย เรียบร้อยนะ
มึงอย่าขายหนาเด้อฟูกเด้อมึงคุยไว้เด้อ
เรียบร้อยนะจ๊ะ